บทที่หนึ่งร้อยหนึ่งการปะทะและเจตนาที่จะฆ่า พวกเขาเป็นศิษย์ของสำนักพินิจกระบี่จากสำนักฝั่งตะวันตก มองปราดเดียวติงห้าวอก็จำคนกลุ่มหนึ่งในการต่อสู้นั้นได้ทันที เหล่าศิษย์คนอื่นๆยังคงซ่อนตัวอยู่ตามกองหินหรือต้นไม้และแอบดูอยู่ไกลๆอย่างระมัดระวัง พวกเราจะทำยังไงกันดีควรเข้าไปช่วยพวกเขาไหม หวังเสี่ยวชีและคนอื่นๆมองไปที่ติงห้าวอ ติงห้าวอไม่ลังเลแม้แต่น้อย เอาสิไปช่วยพวกเขากัน ถึงแม้ว่าจะต้องแข่งขันกันแต่ยังไงทั้งหมดต่างก็เป็นศิษย์ของสำนักพินิจกระบี่ด้วยกันทั้งนั้น สำหรับศัตรูภายนอกแล้วพวกเขาต้องต่อสู้ด้วยกันและไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมากลั่นแกล้งหรือทำร้ายศิษย์ร่วมสำนักได้ หลี่อีรั่วนางฟ้าแห่งสำนักพินิจกระบี่แทบจะหมดเรี่ยวแรงแล้ว โดยปกติเด็กสาวจะให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ของตัวเองเสมอ แต่ในตอนนี้นางอยู่ในสภาพเหงื่อท่วมตัวและผมพันกันยุ่งเหยิงไปหมด แก้มที่นุ่มนิ่มและแขนทั้งสองเต็มไปด้วยหนามจากต้นไม้ในป่า กระดูกข้อเท้าของหลี่อีรั่วบิดผิดรูป ความเจ็บปวดนั้นทำให้หน้าที่งดงามบิดเบี้ยวไปด้วย ถึงกระนั้นเด็กสาวก็ยังกัดฟันสู้จนลมหายใจสุดท้าย ที่ข้างๆหลี่อีรั่วหลี่ฉานหยางผู้เป็นญาติบาดเจ็บจนเลือดท่วมแขนขา ส่วนเพื่อนของเด็กสาวอย่างเซียวเฉิงซวนก็มีรอยแผลที่ใบหน้า ทำให้ผิวที่ไร้ทิฏฐิไม่สวยงามอีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้นศิษย์อีก เจ็ดถึงแปด คนจากสำนักฝั่งตะวันตกยังบาดเจ็บอีกด้วยหนึ่งหรือสองคนในนั้นไม่สามารถสู้ได้อีกต่อไปและได้แต่นอนเจ็บอยู่ภายใต้การป้องกันของคนอื่นๆและที่สำคัญ ทั้งหกคนก็กำลังพ่ายแพ้ให้กับกระบวนท่าของศัตรูจนไม่สามารถลุกขึ้นสู้ต่อได้อีกแล้ว ที่ข้างๆพวกเขาเพื่อนๆยังคงบาดเจ็บและล้มลงมากขึ้นเรื่อยๆนี่ทำให้หลี่อีรั่วโกรธและแอค้นใจอย่างที่สุด แต่ว่ากันตามความจริงแล้วเรื่องทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะนางเองทั้งนั้น ทว่าสุดท้ายแล้วเด็กสาวก็ยังคงไม่โทษตัวเองอยู่ดี ทั้งหมดเป็นความผิดของศิษย์จากสำนักแห่งสันติคนนั้น เจ้านั่นเข้ามาทำเจ้าชู้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน มันทำถึงขั้นพยายามจะวางยาหลี่อีรั่วด้วยซ้ำตอนที่นางเริ่มยอมคุยด้วย นี่มันปีศาจในร่างมนุษย์ชัดๆนี่นะหรือคืออัจฉริยะของสำนักแห่งสันติ สำนักอันดับหนึ่งจากทั้งเก้าสำนักแห่งหัวเมืองเหมันเนี่ยนะ ช่างน่าอับอายเสียจริง โชคดีที่หลี่อีรั่วรู้ทันจึงหนีออกมาได้ อีกทั้งนางยังใช้มีดแทงเด็กหนุ่มจอมหื่นจนเกือบตายอีกด้วย นี่เองที่เป็นสาเหตุขององค์การปะทะกันในครั้งนี้ กลุ่มศิษย์จากสำนักแห่งสันติเริ่มจากการปะทะคารมกับพวกเขาก่อน จากนั้นทั้งสองฝ่ายจึงได้ต่อสู้กัน สำนักฝั่งตะวันตกนั้นอ่อนแอกว่า ทำให้ศิษย์บางคนถูกฆ่าตายในทันทียามปะทะ และเพราะเหตุนี้ทุกคนจึงพยายามจะเผ่นหนีไปจากการต่อสู้ หากแต่ก็ไม่มีใครทำสำเร็จก่อนในท้ายที่สุดพวกเขาจะถูกพวกคนชั่วเหล่าตามมาทันที่บริเวณข้างทะเลสาบในป่า ที่แย่ยิ่งกว่าก็คืออุปกรณ์ส่งสัญญาณฉุกเฉินของพวกเขาหายไประหว่างทางที่หลบหนี ทำให้ไม่มีทางที่จะส่งเสียงเรียกของความช่วยเหลือจากสำนักได้เลย สำนักแห่งสันตินั้นได้ชื่อว่าเป็นสำนักอันดับหนึ่งในบรรดาเก้าสำนักของหัวเมืองเหมัน และมีชื่อเสียงในด้านคุณงามความดี ทว่าศิษย์ของสำนักแห่งนี้กลับเป็นพวกเล่นสกปรกและโหดร้ายราวกับว่าพวกเขาเป็นเพียงกลุ่มอันธพาลที่ป่าเถื่อนเท่านั้น หากหลี่อีรั่วมีโอกาสอีกครั้งนางคงไม่ลังเลที่จะฆ่าไอ้สวะนั่นแน่ๆ สิ่งเดียวที่ยังทำให้เด็กสาวยั้งมือไว้ก็คือความรู้สึกผิดและเสียใจที่เพื่อนๆต้องตายไปเพราะตัวนางเอง หลี่อีรั่วได้ยินเสียงหายใจฮึดฮัดดังขึ้นข้างหู เด็กสาวหันหน้าไปดูก็พบว่าหลี่ฉานหยางผู้เป็นญาติถูกแทงเข้าที่หัวไหล่ เด็กหนุ่มเดินโซเซไปมาจนเกือบล้มลงกับพื้น หลี่อีรั่วพยายามช่วยพยุงทว่านางเองกลับถูกศิษย์สองคนจากสำนักแห่งสันติจับตัวเอาไว้เสียก่อน เด็กสาวไม่สามารถขยับหนีออกจากคนชั่วทั้งสองได้เลย ดวงตาของทั้งคู่ฉายแววที่เต็มไปด้วยตัณหา ทำให้หลี่อีรั่วรู้ทันทีว่าพวกมันต้องการจับเป็นและพานางไปทำมิดีมิร้าย รอบๆตัวนั้นเพื่อนศิษย์ที่มาด้วยกันพากันล้มระนาวอย่างต่อเนื่อง เซียวเฉิงซวนบาดเจ็บสาหัสที่บริเวณขาและมีเลือดออกไม่หยุด แต่ถึงเป็นเช่นนั้นเด็กหนุ่มก็ยังคงไม่ยอมแพ้และกัดฟันสู้ต่อ ทว่ายังไม่ทันไรเขาก็ต้องเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนร่างแทบจะโชกไปด้วยเลือด หยุด หยุดได้แล้ว หลี่อีรั่วขว้างกระบี่และตะโกนขึ้น สิ่งที่เจ้าต้องการก็คือตัวข้า ข้าข้าไอ้เวรนั่นข้าจะไปกับพวกเจ้าเองอย่าไปยุ่งกับคนอื่น ในตอนนี้ภาพลักษณ์ของเด็กสาวผู้ภาคภูมิและเย่อหยิ่งได้ถูกแทนที่ด้วยนักสาวผู้กล้าหาญแล้ว หลี่อีรั่วเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการกระทำที่บ้าบิ่นจะทำให้เกิดอะไรขึ้นกับตัวนางบ้าง หลี่ฉานหยางและเซียวเฉิงซวนบาดเจ็บอย่างสาหัสและได้แต่นอนกองอยู่บนพื้นอย่างไร้ทางสู้ ทั้งสองได้แต่ประหลาดใจกับสิ่งที่หลี่อีรั่วทำเป็นครั้งแรกในชีวิต ในตอนนั้นเองที่หลี่อีรั่วเหมือนจะได้ยินเสียงก่นด่าของใครบางคนดังขึ้นจากข้างบ่อน้ำกระบี่พิสุทธิ์ อึดใจต่อมากระบี่เล่มยาวที่เยือกเย็นก็พลันปรากฏขึ้นจ่อคอที่ยาวระหงของเด็กสาว สันของกระบี่นั่นเลิกเสื้อที่ขาดวิ่นของหลี่อีรั่วขึ้นและลูบไล้ไปตามกระดูกคอของนาง กระบี่เล่มนั้นเป็นของเด็กหนุ่มรูปหล่อท่าทางน่ากลัวคนหนึ่ง ดูเหมือนว่าเขาจะอายุราวสิบหกปีใบหน้าดูหล่อเหลาคมคายแต่จมูกที่งองุ้มเหมือนปากของเหยี่ยวและดวงตาที่น่าสยดสยองทำให้เขาดูฉุนเฉียวไม่น้อย เมื่อได้ยินคำของหลี่อีรั่วเด็กหนุ่มผู้นั้นก็พลันยิ้มขึ้นที่มุมปากอย่างชั่วร้ายและมองมาที่นางด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยตัณหาเขาพยักหน้าอย่างพึงพอใจและโบกมือขึ้นก่อนจะกล่าวว่า หยุด เด็กหนุ่มคนนี้คือผู้นำของศิษย์ทั้งสิบเก้าคนจากสำนักแห่งสันตินั่นเอง คำพูดของเขาสั่งให้ทุกคนหยุดการกระทำลงทันที ที่รักถ้าเจ้าทำตัวดีๆตั้งแต่แรกเราคงไม่ต้องมาสู้กันแบบนี้หรอก เพื่อนๆของเจ้าก็จะไม่ต้องล้มตายกันแบบนี้ด้วยเด็กหนุ่มรูปหล่อคิดว่าหลี่อีรั่วและคนอื่นๆไม่สามารถจะหนีไปไหนได้อีกแล้ว เขาจึงเก็บกระบี่เข้าฝักและจับคางของหลี่อีรั่วให้เชิดขึ้นก่อนจะหยอกเด็กสาว ข้าก็บอกแล้วไงเล่า ว่าไม่มีใครหนีข้าไปได้หรอก หลี่อีรั่วจ้องไปที่เด็กหนุ่มเขมองอด้วยแววตาที่แทบลุกเป็นไฟ เอาละอย่ามัวเสียเวลาเลยจับพวกขี้แพ้นั่นมัดเสีย เด็กหนุ่มเก็บมือกลับมาและสูดดมก่อนจะออกคำสั่ง เจ้า เจ้าบอกว่าจะปล่อยพวกเขาไม่ใช่หรือไง หลี่อีรั่วทั้งโกรธและเสียขวัญ ใช่ข้าบอกแบบนั้นแต่นั่นนะภายใต้เงื่อนไขที่ว่า เด็กหนุ่มจ้องไปที่หน้าอกของหลี่อีรั่วที่กระเพื่อมขึ้นลงด้วยความโกรธก่อนจะหัวเราะเยาะเบาๆภายใต้เงื่อนไขที่ว่าเจ้าจะจะต้องทำตัวดีๆหลังจากนี้ถ้าเจ้ารับใช้พวกข้าเป็นอย่างดี จากนั้นข้าจึงอาจจะปล่อยพวกมันไปก็ได้ ศิษย์คนอื่นจากสำนักแห่งสันติต่างพากันหัวเราะด้วยความหื่นกระหาย เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อที่ในสำนักอันดับหนึ่งแห่งหัวเมืองเหมันอย่างสำนักแห่งสันติจะมีพวกคนตัณหากลับแบบนี้อยู่ด้วย คนพวกนี้ชั่วร้ายและต่ำช้ายิ่งกว่าปีศาจเสียอีก ดูจากท่าทางที่ไม่ใส่ใจของพวกเขาแล้ว พวกนั้นคงผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาหลายครั้งแล้ว ใบหน้าที่งดงามของหลี่อีรั่วเปลี่ยนเป็นสีซีดทันที หน้าไม่อาย ไอ้สัตว์นรก ไอ้ระยำ หลี่ฉานหยางที่ร่างกายเจ็บหนักอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงก่นด่าคนเลวพวกนั้น ฮ่าฮ่าในดินแดนนี้นะผู้แข็งแกร่งเท่านั้นแหละที่จะครองทุกอย่าง เด็กหนุ่มรูปหล่อไม่สนใจคำพูดของหลี่ฉานหยางและกลับหัวเราะร่าอย่างไร้ความรู้สึก ก่อนที่ทันใดนั้นสีหน้าของเขาจะดูโหดร้ายขึ้นมาทันที เจ้าพวกโง่เจ้ารู้ไหมว่าแม่นางคนนี้ฆ่าใครไป นั่นนะพี่ชายของมู่เทียนหยางเจ้ารู้ไหมว่าสร้างปัญหาให้ข้ามากแค่ไหนที่ทำแบบนั้น ในตอนนั้นเองเสียงของใครบางคนก็พลันดังขึ้นในที่ห่างออกไป ข้าไม่รู้หรอกว่าเจ้าจะเจอปัญหามากแค่ไหน แต่ว่าจากนี้ไปเจ้าจะไม่ต้องเจอปัญหาอะไรอีกแล้วล่ะ เสียงนั้นดังขึ้นจากที่ไหนไม่มีใครรู้ แต่มันเต็มไปด้วยเจตนาที่มุ่งเอาชีวิต นั่นใคร เด็กหนุ่มจมูกงุ้มหันหน้ามองหาต้นเสียง ไกลออกไป ปรากฏร่างของติงห้าวอที่กำลังก้าวช้าๆออกมาจากป่าที่หนาทึบ บทที่หนึ่งร้อยสองชูกระบี่ขึ้นเพื่อกำจัดไฟแห่งตัณหา ติงห้าวอสวมชุดเขียวสดใสมาพร้อมกับอาวุธในมือที่ส่องประกายกระทบกับแสงแดด ผมของเขาเป็นสีดำขลับเหมือนน้ำหมึก ส่วนกระบี่ก็ยังคงอยู่ที่เอว ติงห้าวอดูเหมือนร่างเซียนอมตะที่ถูกเนรเทศลงมาบนโลกมนุษย์เพื่อดึงดูดสายตาของผู้คน ภายใต้แสงอาทิตย์ร่างของเด็กหนุ่มที่ส่องประกายวูบวาบเยื้องกรายไปข้างหน้าราวกับกลุ่มควัน ไม่มีใครบอกได้แน่ชัดว่าเขากำลังเดินไปถึงตรงไหน ร่างนั้นปรากฏและหายไปถึงสี่ครั้งก่อนจะปรากฏขึ้นที่ข้าง หลี่อีรั่ว เมื่อได้ยินบทสนทนาระหว่างทั้งสองฝ่ายเมื่อครู่นี้ สีหน้าของติงห้าวอก็เย็นชาลงทันที เป็นครั้งแรกที่หลี่อีรั่วได้เห็นสีหน้าที่จริงจังเช่นนี้จากติงห้าวอ ปกติอีกฝ่ายจะดูอบอุ่นเป็นมิตรและมีรอยยิ้มบนใบหน้าเสมอ ติงห้าวอ ศิษย์พี่ติงเหรอศิษย์พี่ติงมาเหรอพวกเรารอดแล้ว ศิษย์พี่ติงจริงๆด้วย สุดยอดไปเลย ก่อนหน้านี้พวกศิษย์สำนักฝั่งตะวันตกต่างตกอยู่ในความสิ้นหวัง แต่เมื่อพวกเขาได้เห็นติงห้าวอปรากฏกายขึ้น คนเหล่านี้ก็อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้น ต่างพากันมีกำลังใจขึ้นมาเหมือนกับคนที่กำลังจมน้ำที่ได้ไปเจอกับขอนไม้ ทุกวันนี้ใครๆต่างก็รู้ว่าติงห้าวอเป็นผู้ชนะการประลองใหญ่ของทั้งห้าสำนัก เด็กหนุ่มมีทักษะกระบี่ที่เยี่ยมยอดและพลังที่แข็งแกร่ง ซึ่งถ้าเขาปรากฏกายขึ้นนั่นก็หมายความว่าพวกเขาไม่ต้องกลัวพวกสวะตรงหน้าอีกแล้ว หลี่ฉานหยางและเซียวเฉิงซวนต่างมองหน้ากันด้วยความรู้สึกโล่งใจ แม้ทั้งคู่จะจำไม่ได้ว่าตัวเองยกย่องให้ติงห้าวอเป็นคนที่พึ่งพาได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่การที่ติงห้าวอมาในวันนี้มันก็แปลว่าปัญหาตรงหน้าก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกต่อไป นอกจากพวกเขาแล้วหลี่อีรั่วผู้เย่อหยิ่งก็ยังแทบน้ำตาไหลอย่างไม่มีสาเหตุ อาจเป็นเพราะในสถานการณ์ที่สิ้นหวังเช่นนี้ กลับมีเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นก็เป็นได้ นางหัวหน้าหลบสายตาของติงห้าวอด้วยหัวใจที่เต้นแรงจนแทบหลุดออกจากร่าง เด็กหนุ่มรูปหล่อจากสำนักแห่งสันติสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงทันที การปรากฏกายของติงห้าวอและการเคลื่อนไหวที่น่าทึ่งนั่นทำให้ฝ่ายตรงข้ามตื่นตัวไม่น้อย เด็กหนุ่มมองติงห้าวอตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยหน้าที่บึ้งตึงก่อนจะพูดขึ้นว่า เจ้ามาจากสำนักพินิจกระบี่งั้นหรือ ไหนลองบอกชื่อเสียงเรียงนามมาหน่อยสิไอ้หนู ติงห้าวอหัวเราะเยือกเย็นและตอบกลับ ไอ้สารเลวอย่างเจ้าไม่สมควรได้รู้ชื่อของข้าหรอก งั้นเหรอห้าห้าห้า เด็กหนุ่มดูจะสับสนกับคำตอบนั้นเล็กน้อยขณะที่หัวเราะออกมาด้วยความเคืองใจ นี่ไอ้น้องเจ้าดูน่าประทับใจทีเดียวนะ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าไอ้กระจอกอย่างเจ้าจะรอดไปได้หรอก พอข้าเสร็จธุระกับแม่นางคนนี้ข้าจะกลับมาตัดแขนขาของเจ้าทีละข้างแล้วเอาเนื้อมาให้เจ้ากิน โรคจิตจริงๆ ติงห้าวอไม่อยากเสียเวลาเขาชักเอากระบี่เล่มยาวออกมาและเดินตรงไปที่เด็กหนุ่มคนนั้นทันที ปลายของกระบี่ชี้ลงบนพื้นติงห้าวอดูเหมือนจะเคลื่อนฝีเท้าไปมั่วๆแต่ทุกก้าวนั้นมีแบบแผนของมัน ทุกก้าวของติงห้าวอดูเหมือนจะมีพลังมากขึ้นทุกที ทำให้พวกศิษย์สำนักแห่งสันติต่างรู้สึกถึงแรงกดดันที่แทบจะกดพวกเขาให้ล้มลงกับพื้น ฆ่ามัน สีหน้าของหนุ่มรูปหล่อเปลี่ยนไปขณะเขาโบกมือให้สัญญาณ ชอวิงงอ เด็กหนุ่มสามคนเด้งตัวกระโดดขึ้นทันทีทุกคนต่างถือกระบี่ไว้ในมือและตรงเข้าล้อมติงห้าวอเอาไว้ ศิษย์สำนักแห่งสันติเต็มไปด้วยความมั่นใจในสถานะและความแข็งแกร่งของพวกเขา ด้วยความที่สำนักของตนเป็นอันดับหนึ่งในหัวเมืองเหมัน จึงไม่มีใครใส่ใจสำนักพินิจกระบี่ ทั้งสามคนที่เข้าโจมตีมองติงห้าวอไม่ต่างจากศพเดินได้เลย ทว่า วูบอบอ เสียงหวีดของกระบี่ที่แหวกอากาศนั้นแหลมบาดหู ตามด้วยลำแสงสีแดงปรากฏขึ้นแอวบหนึ่งและหายไปดูเหมือนดาวตกที่ปรากฏบนท้องฟ้า ทั้งสามคนจากสำนักแห่งสันติร่อนตัวลงบนพื้นและยืนนิ่งราวกับโดนแช่แข็ง สีหน้าของติงห้าวอดูว่างเปล่าราวกับว่าสิ่งที่ทำนั้นไม่มีความสำคัญอะไรเลย เขายังคงก้าวเท้าเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆอย่างช้าๆเช่นเดิมกระบี่สนิมของเขายังคงชี้ลงพื้นและเดินผ่านทั้งสามคนโดยไม่ใส่ใจเลยแม้แต่น้อย ไอโกะ ทันใดนั้นศิษย์ทั้งสามจากสำนักแห่งสันติก็ส่งเสียงบางอย่างออกมาพร้อมกัน ดูจากด้านหน้าแล้วเหมือนกับว่าพวกเขาถูกแช่แข็งจนไม่สามารถขยับร่างได้เลย ใบหน้าเหล่านั้นซีดขาวด้วยความสิ้นหวังดูเหมือนไก่ที่ถูกบีบคอ ทุกคนส่งเสียงประหลาดออกมาจากในลำคอและเซลงบนพื้น ก่อนหยาดโลหิตสีแดงจำนวนมากจะพุ่งออกจากปากราวกับน้ำพุ ตายคาที่เลยหรือ เพียงฟาดฟันกระบี่แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ทุกคนต่างอ้าปากค้างกับภาพตรงหน้า นี่เจ้า เจ้าฆ่าพวกนั้นงั้นเหรอรู้บ้างไหมว่าทำอะไรลงไป เด็กหนุ่มรูปหล่อใช้เวลาสักครู่เพื่อประมวลเหตุการณ์ ก่อนที่จะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นตรงหน้าและดวงตาของเขาเบิกกว้างทันที ติงห้าวอสะบัดข้อมือเล็กน้อยเลือดอุ่นๆไหลตามใบมีดสู่ปลายกระบี่ก่อนจะร่วงลงสู่พื้น เขาหัวเราะเยาะแล้วตอบกลับ สามคนนั่นก็แค่เศษสวะดูเจ้าสิใสซื่อเสียจริง เจ้าว่าไงล่ะเจ้าพวกนั้นอาจจะแค่หลับไปเฉยๆก็ได้นะ เจ้า รู้ตัวไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ไอ้ศิษย์ชั้นต่ำจากสำนักพินิจกระบี่นี่กล้าฆ่าคนของสำนักแห่งสันติ เจ้างั่งไร้สมองเจ้าท้าทายสำนักของข้างั้นหรือ จากนี้สำนักทั้งสองจะเป็นศัตรูกัน ไอ้เลวอย่างเจ้าจะต้องตายเป็นผีไม่มีหลุม ศิษย์รูปหล่อโกรธเป็นไฟเขาทั้งชี้นิ้วและจ้องมาที่ติงห้าวอเขมองอ มีใครกำหนดไว้หรือไงว่าศิษย์สำนักแห่งสันติเท่านั้นที่จะฆ่าคนของสำนักพินิจกระบี่ได้ ส่วนพวกข้าไม่สามารถทำอะไรคนต่ำๆของเจ้าได้เลยงั้นหรือแล้วก็ ที่ข้าทำไปมันก็เป็นการกำจัดพวกสกปรกและปกป้องชื่อเสียงของสำนักเจ้าแท้ๆอันที่จริงเจ้าควรจะขอบคุณข้ามากกว่านะ ติงห้าวอไม่รอช้าแม้แต่น้อยเขาเดินเข้าไปใกล้ศัตรูมากขึ้นด้วยเจตนาหมายจะเอาชีวิต ถึงแม้ว่าเด็กหนุ่มจะไม่รู้มาก่อนนะว่าทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไร แต่ดูจากสภาพการแล้วก็สามารถบอกได้ว่าพวกคนจากสำนักแห่งสันตินั้นทำตัวต่ำช้ายิ่ง พวกชั่วตัณหากลับนั้นไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน ติงห้าวจะต้อง กำจัดพวกมันให้สิ้นซาก นอกจากนั้นในระหว่างการต่อสู้ศิษย์สำนักพินิจกระบี่บางคนยังเสียชีวิตด้วยกระบี่ของพวกนั้นอีกด้วย เลือดก็ต้องแลกด้วยเลือดกระบี่ต้องแลกด้วยกระบี่ เลือดเนื้อที่พวกมันเอาไปนั้นจะต้องจ่ายคืนด้วยเลือดเนื้อเช่นเดียวกัน เวนเอ๋ยฆ่ามันฆ่ามันให้ตาย เด็กหนุ่มรูปหล่อกลายเป็นบ้าคลั่งและพูดจาไม่มีเหตุผลอีกต่อไป เขาตัดสินใจยกชูดาบขึ้นมาแล้วและเมื่อเห็นดังนั้นพรรคพวกคนอื่นๆก็พลันพากันตั้งท่าเตรียมพร้อมตามเขาด้วยเช่นกัน ถึงจะเห็นดังนั้นแต่ทว่าติงห้าวอกลับเพียงหัวเราะและพุ่งตัวไปข้างหน้าพร้อมกับกระบี่ในมือ คราวนี้เขาใช้กลายเป็นควันจากวิชา เหยียน เมื่อเริ่มต้นกระบวนท่าดังกล่าว ร่างของติงห้าวอก็ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอีกต่อไป พลังปราณเยือกแข็งที่กัดกินผิวหนังนั้นแผ่ไปทั่วรอบตัวของเด็กหนุ่ม ทันใดนั้นเกล็ดหิมะมากมายก็พลันปรากฏขึ้นในอากาศและพวยพุ่งสู่ท้องฟ้าราวกับอาวุธทรงลูกดอก ในระหว่างการประลองใหญ่ของห้าสำนักนั้น พลังลมปราณน้ำแข็งของติงห้าวอได้เข้าสู่จุดสูงสุดของระดับสองจุดลมปราณและสามารถเรียกเกล็ดหิมะเหล่านั้นมาได้มากถึง ห้าสิบถึงหกสิบ เกล็ดด้วยกันส่วนตอนนี้จุดตันเถียนล่างบริเวณหน้าท้องของติงห้าวอก็ได้ก้าวขึ้นสู่สามจุดลมปราณแล้ว ดังนั้นเขาจึงสามารถเรียกเกล็ดหิมะได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยเกล็ด เกล็ดหิมะเหล่านั้นส่องประกายวิบวับในอากาศและเคลื่อนไปมาราวกับภูตหิมะที่กระหายเลือด พวกมันตรงเข้าใส่กลุ่มศิษย์จากสำนักแห่งสันติทันที